เอาใส่ง่วงเลยแม่ จ้าขอบคุณครับทุกโชคหมาร่ำรวยนะครับ
มามาจ้ะ
มาเก็บเอาน้ำคุณแม่แล้วครับมื่น ครับขอบคุณครับผม ลุ้นกันนะครับอยากได้ขี้ช้างนะครับผม นี่ดีใจกันใหญ่เลยนะครับผม นี่
ในรูปจักบาท
คำคุณ สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับผม สวัสดีกับวันทำงานนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง พัง คำหมื่นนะครับตอนนี้เราเดินทางนะครับผมเข้าหมู่บ้านแล้วนะครับผมได้เวลาทำงานนะครับ นี่ก็มองดูเส้นทางของเรานะครับ ยังไม่เห็นผู้คนเลยนะครับผม อาจจะสั่นนะครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับผม ซ้ายขวา ไปตางกับกลางตรงกับตรงไปนี่แหละ ไปนะครับผม เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแยกซอยกับน้องบัวตองแล้วนะครับผม มาเด้อคุณแม่ลูกหลานรอดทองซ่าด้วยครับ ตอนนี้เราเดินมายังไม่เจอใครเลยนะครับผม ยังไม่เจอใครนะครับ ว่างเปล่าเลยนะครับวันนี้ นะครับก็มาเจอแล้วนะครับผม มาเด็กๆรอดท้องช้างเด้อคุณยายเด้อโอ้เด็กๆเตรียมเอาพริกแดงพริกเขียวไว้รอคำหมื่นเลยนะครับผมนี่ ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ยื่นให้เลยครับหนูยื่นให้เลย เก็บคำหมื่นเก็บ ขอบคุณค่าน้องก่อนเร็วเสียงดังๆ เสียง
ด้วยนะเสียงไม่มีเสียง
โอ้ ไม่มีเสียงเสียงแหบเก็บอีกเก็บอีกเร็วเก็บอีก เก็บเร็วขอบคุณค่าก่อนเสียงหวาน
เสียงหวานน้องด้วยเสียงหวาน
จ้าขอบคุณครับทุง อ้าวนิ่ง จ้าขอบคุณเด็กๆครับผม ตอนนี้เราก็ออกจาก ที่เด็กๆมานะครับผมก็เดิน เรื่อยๆครับผม ตอนนี้ยังไม่เห็นบัวตองนะครับบัวตองไม่รู้ว่าอยู่ซอยไหนนะครับ วันนี้รู้สึกว่าจะเงียบเหงามากๆเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเขาไปไหนกันหมดนะครับ เงียบจริงๆนะครับผมเขตร้อยเอ็ด ไม่น่าจะไปกทมกันหมดนะครับ ครับเดินตั้งนานเพิ่งมาเจอผู้คนนะครับผม เจอผู้คนก็ มีแต่คนกลัวๆนะครับผมกลัวช้างนะครับ ปิดประตูแน่นหนาครับ เอาลูกหลานรอทองสร้างเด้อครับรอทองสร้างเด้อ มามามามีกล้วยมีข้าวก็กินได้คุณแม่ ครับมีกล้วยมีข้าวก็มาให้ได้ครับ ครับได้กินกล้วยแล้วอ๋อให้เลยครับคุณให้เลยขอบคุณครับ เอาค่อยๆคุณแม่ค่อยๆครับขอบคุณครับ
อร่อยมาก
ครับ
จะมาเป็นตัด คนฉลาด
ครับผมนี่นะครับเจอบัวตองแล้วนะครับผม ตอนนี้เจอบัวตองแล้วโอ้บัวตองมีคนเอากล้วยเดินตามหลังด้วย กินกล้วยกินกล้วยเร็วกินกล้วยเร็วนุ่น ผู้ใจดีถือกล้วยตามหลัง ครับคุณแม่ครับมาแหวนใส่เด้อคุณแม่เด้อ เจอบัวตองแล้วเจอบัวตองแล้วมาคุณแม่มามามีลูกมีหลานรอดทองช้างครับ เอาใส่ง่วงเลยแม่ จ้าขอบคุณครับทุกโชคหมาร่ำรวยนะครับ
มามาจ้ะ
เอามามาเก็บเอาน้ำคุณแม่ด้วยครับมืน ครับขอบคุณครับผม
มาเลยเหรอ
โอ้หวีบักใหญ่เลยเนาะป้ามุ้ย
วันนี้จะกินแล้ว
ครับผมให้โชคให้มานอยู่ดีมีแห้งเด้อครับ
บ้านให้เนี่ยเอาตาบนสีนั่น
ครับผม
โอ้ย
โอ้ได้หวีไงนั่นได้ขี่แล้วนั่นไป ดีใจครับดีใจครับ
โชคดี
นี่ครับผม ลุ้นกันนะครับอยากได้ขี้ช้างนะครับผม นี่ดีใจกันใหญ่เลยนะครับผม นี่
ให้ลูกจักบาท
คำคุณ
ขอให้ จ้า
โอ้มันเลยบัวตองบัวตอง บัวตองดีมากเลยนะครับผมดูครับผม
ก็ว่าไป
ส่งๆมันๆเด้อสาธุครับผมโอ้ยโชคหมานโชคหมานมายืนท่ายข้างๆเลยครับผมโอ้คำคุณแต่เนาะเจ้านี่ สุดยอดเลย
ครับมาเลยมาเป็นยังครับ
มองเพิ่นอยากให้ท่ายให้ขี่ก็บ่ขี่เด้สุดยอดเลยสุดยอดเลย
กอดน้อยขมือกอดน้อยกอดน้อย
เอาคุณแม่ครับมายืนในกลางนั่นกันเลยแม่เอา
กอด กอดสูงเลย
จ้าจ้ายินดี
กอด
มันมันหนึ่งสองสาม
กอด
เออสุดยอดเลยสาธุสาธุมันหมานครับผมมันหมานโชคโชคมันหมานเด้อ สาธุให้เงินแสนเข้าบ้านเงินล้านเข้าเฮียนครับอยู่ดีมีแห้งครับ
เอาปัจจัยไปจัง
ครับผมนานโชคหมานโชคหมานครับผม แม่จะหมานไหมนานโอ้ย สาธุ
คำหมื่น
คำหมื่นคุณแม่จะหมานไหมเสียงก่อน
คุณแม่จะหวานไหมลูก
เสียงดังๆนั่นโอ้
หมานหมาน
หมาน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 กันทุกคน
หมานหมานจ้า
ให้เงินแสนเข้าบ้านเงินล้านเข้าเฮียนกันสุขคนสุขคนเลยสาธุร่ำรวยร่ำรวยครับผม เฮ้
นะ
ยขอบคุณครับ
โชคหมานจ้า
โชคหมานโชคหมานเฮงเฮงรวยรวยครับผม
งาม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 ทางน้อง
ขอบคุณครับ
เกิดมาในชีวิต เป็นเพื่อนญาตินี่หลี
โอ้ครับคุณแม่ครับ
จ้าบอย่าน เชียร์ยี่หลีแม่
มาครับผมคุณยายมา
เรียกบ้านแล้ว
เชิญเลยครับคุณแม่เชิญเลยขอโชคขอหมาน้ำสัตว์ไงครับคุณแม่ ให้ได้อยู่ดีไม่แห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมขอบคุณครับเก็บเลยเก็บ ครับอยู่เย็นเป็นสุขอย่าเจ็บอย่าจนครับผมขอบคุณครับ สาธุอา บัวตองบัวตองครับ
ยายเอายาย ไอ้บัวตองบัวตอง
ครับให้บัวตอง
บัวตอง
เอา สาธุเอาคุณยายมานั่งเดี๋ยวบัวตองจะให้โชคคุณยายมานั่งเดี๋ยวบัวตองจะให้โชค เอามาให้บัวตองให้โชคเร็ว เอาก้มหัวลงก้มหัวลงนะ เอาบัวตองให้โชคคุณแม่หน่อยเร็ว
ป้าไปเลย
ก็ เบาเบาเบา
นั่งมาได้เด้อยายนั่ง
เอาก้มก็ได้ยายบ่ต้องนั่งก็ได้ก้มก็ได้ครับ สาธุสาธุโชคหมานโชคหมานครับ
ยายด้วย
บัวตองให้คุณยายหายเจ็บหายป่วยเร็ว จ้า น่า
ยายได้ไพ่ลูกพ่อ ยายนั่น
เอายืนครับผม มาสิหาหมองนอนแถวๆนี้แหละแม่จักสิมีหมองนอนบ่ดอกครับผม ครับผม ครับก็ไปต่อครับผมออกจากตรงนี้ก็ไปต่อครับผมโอ้ตรงนี้มีคนเยอะ บัวตองมาแล้วนะครับผม หมดแล้วนะครับ ตอนนี้เรา หมดทุกซอยแล้วนะครับแล้วก็จะ ไปหมู่บ้านใหม่กันต่อนะครับผมเพราะว่าหมู่บ้านนี้ เงียบมากเลยนะครับผมการทำงานของเรานะครับก็ มีคึกคืนบ้างมีเงียบบ้างนะครับผมแต่ละวันนะครับผมแต่วันนี้ก็ค่อนข้างที่จะ ช่วงเช้าก็ค่อนข้างที่จะ มีคนหน่อยนะครับแต่พอมาช่วงเย็นนะครับเงียบมากเลยนะครับ ครับก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ